ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมช่างนิกนะครับผม อ่า เราจะมาแก้ไขนะครับ น้ำหยดอย่างเงี้ยครับ เราจะแก้ไขยังไงนะครับผมนะ เราจะแก้ไขด้วยตัวเองเบื้องต้นยังไงนะครับ นะเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับผม จะเป็นอ่าก๊อกอ่างล้างจานนะครับผมฝักบัวหรือ ไอ้ก๊อกอื่นๆนะครับ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะมาแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขเลยครับผมด้วยตัวเองนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการ แก้ไขน้ำหยดนะครับ ก๊อกน้ำล้างจานหรือ ก๊อกอ่างล้างจานนะครับ แล้วก็ก๊อกพวกฝักบัวนะครับ ที่มันมันหยดนะครับผม อย่างข้างต้นคลิปไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมนะครับผมนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ปิดน้ำก่อนนะครับผม แล้วก็ ก๊อกตัวนี้นะครับ จะมี ตัวให้แกะตรงนี้นะครับผม เราก็ใช้ไขควงนะครับ ปลายแหลมๆนะครับผม ในการแกะนะครับ นะครับ แกะออกมาแล้วก็ นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับผมนะ ตัวข้างข้างในก็จะเป็นน็อตนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ไขควงนะครับผม ในการ ขันน็อตออกมานะครับผม แล้วตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ดึงออกมานะครับผม ตรงนี้จะถอดออกได้นะครับ จะเป็นเดือย นะ ตรงนี้จะเป็นเดือยนะครับ สำหรับหมุนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับผม เราใช้ประแจหรือคีมนะครับ ขันน็อตออกมานะครับ ครับ น้ำก็จะไหลออกมานะ ทั้งหมดนะครับนะ นะครับ ตัวนี้ครับที่ อาจะซึมนะครับ ให้น้ำไหลออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวาล์วนะครับผม เป็นวาล์วปิดเปิดน้ำอย่างนี้นะครับผม อาจจะสึกหรอหรือมีเศษหินเศษตะกอนครับ อยู่ข้างในนะครับผม ตรงนี้นะครับ อันดับแรกแกะลูกยางตัวนี้ออกนะครับผม ครับผมนะครับ ก็ตรงอันดับแรกนะครับ เราก็แกะลูกยางตัวนี้ออกนะครับ นะครับ ข้างในก็จะหมุนได้นะครับ ปิดเปิดนะครับ ครับ น้ำมันจะซึมจากตรงนี้ครับไปเพราะลูกยางมันสึกหรอนะครับ นะครับ นะครับวิธีของผมก็คือจะใช้ ยางรถนะครับยางรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นโอลิงสำเร็จรูปก็ได้นะครับโอลิง มีขายนะครับใน Shopee Lazada ครับ แต่ผมจะใช้เป็นยางรถนะครับ ก็ เราก็ทาบนะครับผมแล้วก็ตัด ตัดนะครับ ตัดอ้อมนี่นะครับ แล้วก็เจาะรูให้เขาตรงกลางนะครับผม ก็ตัดแล้วนะครับก็จะได้มาเป็นยางแบบนี้นะครับ นะ ก็จะได้เป็นยางแบบนี้นะครับผมแล้วก็ แล้วก็ใส่นะครับใส่ก่อน ก็จะได้เป็นยางแบบนี้นะครับผมแล้วก็ แล้วก็ใส่นะครับใส่ก่อน แย่ลงนะครับ คือที่ ตัวเดิมมันจะ สึกหรอนะครับใช้งานนานไปแล้วนะครับผมจะสึกหรอนะครับ อันนี้เราซ่อมได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็แค่หายางรถนะครับมา หรือถ้ามีงบหน่อยก็ซื้อเป็นลูกยางนะครับหรือเป็นโอลิงนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ เอาซีลตัวเดิมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนเราก็ตรวจเช็คนะครับขอบขอบตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่สึกนะครับผมถ้าสึกก็ใช้เทปพัน เทปพันเกลียวนะครับ ม้วนๆให้เป็นเส้นๆนะครับแล้วก็มาหมุน หมุนอ้อมนะครับตัวนี้นะครับ นะตัวนี้ก็เราลองเทสดูนะครับผม หลังเราไอหลังจากเราทำไปแล้วนะครับจะยังหยดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่นะครับแล้วก็ ขันเข้าเหมือนเดิมนะครับผม ใช้ประแจนะครับหรือคีมล็อกนะครับหมุนนะครับให้แน่นนะครับ ก็ตึงๆนะครับ จากนั้นเราก็ มาหมุนมาในตำแหน่งปิดนะครับนะแล้วก็ตั้งให้มันตรงนะครับ ก็เสียบนะครับ เข้าไปนะครับผม ตามด้วยไขควงนะครับผม ไขควงขันน็อตนะครับ เอาพอตึงๆนะครับถ้าเราหมุนแน่นไอ้ตัวนี้มันจะฝืดนะครับผม หมุนให้มันพอดีนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝากลับไปคืนนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเทสน้ำดูนะครับว่า น้ำจะยังหยดหรือเปล่าครับว่าตอนนี้ผมปิดน้ำเอาไว้นะครับ นะครับเรามาเทสน้ำนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวเราก็ลองปิดดูนะครับ นะครับ ก็จะไม่มีการหยดแล้วนะครับผมอ่า นะครับ เราลองเทสดูอีกทีนะครับ แน่นนะครับผม อย่างที่ต้นคลิปนะครับมันหยดจนมันไม่หยุดมันไม่หยุดไหลนะครับ มันหยดหยดจน เหมือนเราเปิดน้ำทิ้งเอาไว้เลยนะครับผม มันจะหยดลงหยดลงนะครับเดือนหนึ่งเราก็เสียค่าน้ำหลายบาทนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นการแก้ไขนะครับด้วยตัวเองนะครับผมซ่อมแซมง่ายๆนะครับ อ่าก็มาแนะนำนะครับในการซ่อมแซมนะครับผมโดยงบศูนย์บาทนะครับผม ก็ใช้ยางรถนะครับเป็น คล้ายๆทำเหมือนคล้ายๆโอลิงนะครับผมหรือเป็น ซีลยางนะครับอุดตรงนี้นะครับผมไปเสริมนะครับไม่ใช่การอุดเป็นการเสริมนะครับลูกยางให้มันหนาขึ้นนะครับผม ครับลูกยางเดิมมันอาจจะสึกหรอนะครับเราหมุนตลอดเวลานะครับ ก็ ฝากนะครับผมคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่หรือหา วิธีนะครับการซ่อมแซมก๊อกน้ำอยู่นะครับก็ ดูเป็นแนวทางได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ